จี้มาที่นาคากาวะและสุกาสะไปหัวเสาด้านหลัง เขาตีดีครับโอซานิ ตีลงตำแหน่งที่ว่างพอดีครับ
ดูครับจังหวะที่รับบอลแรกครับแล้วซึกาสะนี่โยกมาให้ด้านหลังครับหลบบล็อกสวยครับโอซานาอิ
บนลงไปเสิร์ฟนะครับ มิวาโกะโอซานาอิ19-23 เสิร์ฟหนักและติดเน็ตไปเองเป็น set point ของทีมชาติไทย
เอาละครับ 24-19 ครับ 5 set point ครับ เอาอัชรพรกลับลงมาครับ ขอแต้มเดียวครับไทย จะปิดเซตนี้ครับแล้วก็จะไปต่อกันในเซต5นะครับ
ชัชออนเสิร์ฟเอาข้ามไว้ก่อนโคจิมะรับได้สุกาสะให้มาหัวเสานี้รับแล้วยังอยู่ในสนามด้วยครับญี่ปุ่นลุกกลับอีกครั้งหนึ่งติดบล็อกของไทยชัชชุออนเอากลับมาได้โอซานาอิให้สุกาสะแล้วมาหัวเสาลูกนี้ไทยก็ยังรับได้ด้วยครับโดยพรพันธ์ปิยนุชอันเดอร์ไม้อัชรพรตีอัดใส่บล็อกโอ้โห โยโคตะครับ ว่าบล็อกกลางของญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งที่รวบไปแล้วบล็อกจังหวะการตีของอัชรพรได้ฮะ
นี่ครับยกมาให้สูงๆครับอัชรพรตีมาลูกนี้นี่ไปโดนนาคากาวะครับ โอ้โห เอาครับ ยังได้อีก4 set point ครับ
รับบอลเสิร์ฟของโยโกตะให้เนียบๆนะครับ ได้มีทางเลือกในการรุกกลับ มีโอกาสจบได้เหมือนกันพรพันธ์ให้และอัชรพรครับเนี่ยครับว่าได้ เข้ามาตีบอลหัวเสาจังหวะนี้ ก็ทำให้ทีมชาติไทยนั้นเอาชนะไปได้ในเซตที่ 4 ครับ
ครับก็